สวัสดีครับผม สวัสดีครับนานะทุกท่าน พบ กับผมเช่นเคยครับผมน้าวี วันนี้ก็มาตกปลาช่อน เดี๋ยวมาดูครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ ด้วยปลายางหูจิกครับตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกัน จะรอดหรือเปล่าวันนี้ แดดแรงแดดแรงมาก แดดแรงมาก ไอ้ โดนแล้วครับผมไม้แรกเลยกัดใกล้ๆกัดแล้วก็ชากไปเลยตัวนี้ กัดไปยางหัวจิกครับหัวจิก10 กรัมปลายาง7 เซน กัดแล้วก็ชากออกเลยตัวนี้ สุดยอดมากครับผม